วัสดุธรรมชาติ มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาน้ำยาขจัดคราบจากวัสดุธรรมชาติว่าใช้วัสดุใดจะช่วยขจัดคราบได้ดีที่สุด และเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุธรรมชาติ ผู้ศึกษาได้ทำการศึกษาค้นคว้าโดยการใช้ข้อมูลในอินเทอร์เน็ต เกี่ยวกับวัสดุธรรมชาติที่ช่วยขจัดคราบได้ มีการสุ่มตัวอย่างทั้งหมด ห้า ตัวอย่างคือ มะนาว มะเขือเทศ ตะไคร้ ขมิ้นชัน มะขามเปียก การศึกษาเป็นการศึกษาเชิงทดลอง มีขั้นตอนการศึกษาดังนี้ นำสมุนไพรทั้ง ห้า ชนิด ผสมน้ำอุ่นอย่างละ สามสิบ มิลลิกรัม จากนั้นทาน้ำมันบนภาชนะที่ใช้ในการทดลองจำนวน สี่ หยด นำสมุนไพรทั้ง ห้า ชนิด มาหยดลงบนภาชนะจำนวน สิบ หยด จากนั้นปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลา สิบ วินาที ทดสอบการขจัดคราบความมันบนภาชนะว่าสมุนไพรไหนขจัดคราบความมันได้ดีได้ดีที่สุด สรุปและบันทึกผล สมุนไพรที่ช่วยขจัดคราบได้ดีที่สุดก็คือ มะนาว รองลงมามะเขือเทศ ตะไคร้ ขมิ้นชัน มะขามเปียก พบว่าน้ำยาขจัดคราบที่ขจัดคราบได้ดีที่สุดก็คือมะนาว ตรงตามสมมติฐานที่ตั้งไว้เลยว่ามะนาวขจัดคราบได้ดีที่สุด
บทนำ หนึ่ง ความเป็นมาและความสำคัญของการศึกษา ปัจจุบันวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นที่หาได้ง่าย เช่น มะเขือเทศ มะนาว ตะไคร้ มะขามเปียก ขมิ้นชัน เราจึงนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยการนำมาทำน้ำยาขจัดคราบจากวัสดุธรรมชาติ เพื่อที่จะนำวัสดุธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอีกครั้ง อีกทั้งยังมีความปลอดภัย และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้ค่ะ สอง วัตถุประสงค์ สองจุดหนึ่ง เพื่อศึกษาและเปรียบเทียบประสิทธิภาพของน้ำยาขจัดคราบจากวัสดุธรรมชาติ สองจุดสอง เพื่อศึกษาหาข้อมูลในการนำวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นนำกลับมาต่อยอดให้เกิดประโยชน์สูงสุดอีกครั้ง สองจุดสาม เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายและสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้ค่ะ สาม สมมติฐานของการศึกษาค้นคว้านะคะ น้ำยาขจัดคราบจากมะนาว เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถขจัดคราบได้ดีที่สุดค่ะ สี่ ขอบเขตการศึกษาค้นคว้า สี่จุดหนึ่ง สถานที่โรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคาร สี่จุดสอง ระยะเวลา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มตัวอย่าง มะเขือเทศ มะนาว ตะไคร้ ขมิ้นชัน มะขามเปียก สี่จุดสี่ ตัวแปรต้นคือชนิดของสมุนไพร สี่จุดห้า ตัวแปรตามคือมะเขือเทศ มะนาว ตะไคร้ ขมิ้นชัน มะขามเปียก สี่จุดหก ตัวแปรควบคุมคือระยะเวลาในการขจัดคราบ ขนาดของภาชนะค่ะ ห้า ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง สามารถเรียนรู้ว่าสมุนไพรใดที่จะสามารถช่วยขจัดคราบได้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ สอง สามารถนำทำน้ำยาขจัดคราบจากวัสดุธรรมชาติได้เองค่ะ สาม เป็นการเพิ่มมูลค่าสมุนไพรจากธรรมชาติในท้องถิ่นค่ะ สี่ เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ
บทที่ สอง เอกสารที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาค้นคว้า ในการจัดทำโครงงานน้ำยาขจัดคราบจากสมุนไพร คณะผู้จัดทำได้ทำการศึกษาและทบทวนทฤษฎีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความเป็นมาของน้ำยาขจัดคราบ สอง ชนิดของน้ำยาขจัดคราบ สาม ประโยชน์ของน้ำยาขจัดคราบ สี่ สรรพคุณของวัตถุดิบที่ใช้ในการทำโครงงาน ห้า งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง ความเป็นมาของผลิตภัณฑ์ขจัดคราบ น้ำยาขจัดคราบหมายถึงน้ำยาทำความสะอาดที่ประกอบด้วยกรดและสารลดแรงตึงผิว ใช้ในการขจัดคราบสกปรก เช่น คราบน้ำมันที่อยู่บนเตาแก๊ส สอง ชนิดของน้ำยาขจัดคราบแบ่งออกตามตารางต่อไปนี้ กรด กรดอ่อน กลาง เบสอ่อน เบส สาม ประโยชน์ของน้ำยาขจัดคราบ น้ำยาขจัดคราบใช้ทำความสะอาดพื้นผิวที่มีความมัน เช่น คราบน้ำมันเครื่อง คราบน้ำมันหล่อลื่น ไขมัน ลดความลื่น ช่วยป้องกันอุบัติเหตุ
สรรพคุณของวัตถุดิบที่ใช้ในโครงงาน มะนาวเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวจัด สกุลส้ม นิยมใช้เป็นเครื่องปรุงรส มะนาวมีประโยชน์มากมาย หลักๆจะช่วยในเรื่องของสุขภาพ ช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ อาเจียน บรรเทาไข้ นอกจากนี้ยังมีวิตามินซีสูง ช่วยรักษาอาการเลือดออกตามไรฟัน
ประโยชน์ของตะไคร้ ตะไคร้มีสรรพคุณในการรักษาโรค โดยทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ลดแก๊สในลำไส้และกระเพาะอาหาร และยังช่วยในการขจัดคราบน้ำมันได้ เนื่องจากมีสารธรรมชาติ เช่น น้ำมันหอมระเหย ที่มีฤทธิ์ในการละลายคราบน้ำมันบนพื้นผิว ประโยชน์ของมะเขือเทศ มะเขือเทศมีคุณสมบัติช่วยในการขจัดคราบน้ำมันได้บางส่วน เนื่องจากมีกรดธรรมชาติและเอนไซม์ที่ทำให้คราบไขมันหลุดออกได้ง่ายขึ้น
มะขามเปียก มะขามเปียกมีประโยชน์ในการขจัดคราบน้ำมัน เนื่องจากมีกรดธรรมชาติ กรดทาลิกและกรดซิตริก ที่ช่วยสลายไขมันและคราบน้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขมิ้นชัน ประโยชน์ในการขจัดคราบน้ำมัน เนื่องจากขมิ้นชันมีสารเคอร์คูมินและน้ำมันหอมระเหย เนื่องจากนี้ยังมีคุณสมบัติต้านจุลชีพที่ช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคที่อาจมาพร้อมกับคราบน้ำมัน
งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ภัทรวรรณ โพธิ์อาศัย ส องพันห้าร้อยหกสิบ จากผลการวิจัยเพื่อศึกษาชนิดของสารสกัดจากธรรมชาติ ที่สามารถกำจัดคราบน้ำมัน ผู้วิจัยได้เลือกใช้สารสกัดจากธรรมชาติ สาม ชนิด มะกรูด มะนาว มะขาม โดยทำการคั้นน้ำเพื่อมาใช้ในการกำจัดคราบน้ำมัน โดยใช้น้ำมันพืชแล้วนำมาทำการหาปริมาตร พบว่ามะนาวมีประสิทธิภาพมากที่สุด รองลงมาคือมะกรูดและมะขามตามลำดับ ยศพรพิมพ์โคตร สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายในชุมชนมีการใช้น้ำยาล้างจานที่แตกต่างกันไปมากมาย คณะจัดทำได้พบว่าน้ำยาทำความสะอาดภาชนะนั้นมีราคาสูง จึงคิดค้นหาความรู้จากแหล่งต่างๆ ว่าการผลิตน้ำยานั้นต้องทำอย่างไร จึงร่วมกันพิจารณาว่าควรนำผลไม้ใดมาทำเป็นน้ำยาล้างจาน และได้ข้อสรุปว่า ควรเป็นมะละกอ เพราะเป็นผลไม้หาง่าย ไม่แพง ผลใหญ่ เหมาะที่จะนำมาทำน้ำยาล้างจาน โดยเมื่อนำมาทดลองใช้ สามารถใช้งานในการล้างภาชนะได้เทียบเท่ากับน้ำยาตามท้องตลาด เมื่อสำรวจพบว่าผู้ใช้งานมีความพึงพอใจ
วิธีในการดำเนินการศึกษาค้นคว้า เป็นการศึกษาค้นคว้าประเภทการทดลอง มีขั้นตอนในการศึกษาค้นคว้าดังนี้ หนึ่ง นำมะนาว มะเขือเทศ ตะไคร้ มะขามเปียก และขมิ้นชัน ผสมน้ำอุ่นอย่างละ สามสิบ มิลลิลิตร สอง ทาน้ำมันบนภาชนะจำนวน สี่ หยด สาม นำน้ำมะนาว น้ำมะเขือเทศ น้ำตะไคร้ น้ำขมิ้นชัน และน้ำมะขามเปียก หยดลงบนภาชนะจำนวน สิบ หยด และปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลา สิบ วินาที สี่ เปรียบเทียบประสิทธิภาพของน้ำยาขจัดคราบ ว่าสมุนไพรชนิดไหนขจัดคราบได้ดีที่สุด ข้อมูลที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้า เป็นข้อมูลที่มาจากผู้ที่ศึกษาก่อนหน้า และมาจากอินเทอร์เน็ต เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้า โทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ต การเก็บรวบรวมข้อมูล เก็บรวบรวมข้อมูลที่ได้จากอินเทอร์เน็ต และการทดลอง การวิเคราะห์ข้อมูล นำข้อมูลที่รวบรวมจากกลุ่มตัวอย่าง มาวิเคราะห์และสรุปผลจากการทดลอง
บทที่ สี่ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล การศึกษาเรื่องน้ำยาขจัดคราบจากสมุนไพร มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อศึกษาและเปรียบเทียบประสิทธิภาพของน้ำยาขจัดคราบ สอง เพื่อศึกษาหาข้อมูลในการนำวัตถุดิบเหลือใช้ในท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สาม เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายและสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ผลการศึกษาค้นคว้าจากการศึกษาพบว่าสมุนไพรที่ขจัดคราบได้ดีที่สุดก็คือมะนาว รองลงมามะเขือเทศ ตะไคร้ มะขามเปียก ขมิ้นชัน ตามลำดับค่ะ
บทที่ ห้า สรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะ ห้าจุดหนึ่ง สรุปผลการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง มะนาวคือสมุนไพรที่ขจัดคราบได้ดีที่สุด รองลงมาคือมะเขือเทศ ตะไคร้ มะขามเปียก และขมิ้นชัน สอง น้ำยาขจัดคราบสมุนไพรธรรมชาติ มีความปลอดภัยต่อผู้ผลิตและผู้บริโภค สาม การนำวัตถุดิบเหลือใช้ในท้องถิ่น มาทำน้ำยาขจัดคราบจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ห้าจุดสอง อภิปรายผลการศึกษาค้นคว้า ผลการศึกษาค้นคว้าจากบทที่ สี่ กับสมมติฐานที่กำหนดไว้มีความสอดคล้องกัน เพราะสมุนไพรที่ขจัดคราบได้ดีที่สุดคือมะนาว ห้าจุดสาม ข้อเสนอแนะ หนึ่ง พัฒนาสูตรน้ำยาสมุนไพรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ สอง ส่งเสริมการใช้สมุนไพรท้องถิ่นเพื่อลดต้นทุน